ทำไมอ่ะ ทำไม
สวัสดี หกร้อยแปดสิบห้า ท่านนะคะ ที่เข้ามา
มีการลักลอบค้าอาวุธเถื่อน
ให้กำลังใจพ่อนะคะ
แล้วก็เหตุฆาตกรรมหลายคดี
ขอบคุณหนึ่งเพชรหนึ่งเม็ดค่ะ
ที่เกิดขึ้นในเขตบางสวรรค์
ขอบคุณของขวัญหนึ่งชิ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แรกๆผมก็ไม่ได้ลงพื้นที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่คนไหนคอยให้ความร่วมมือคอยให้
ขอบคุณหกร้อยเก้าสิบ ท่านนะคะ ที่เข้ามา ให้กำลังใจคุณตานะคะ
หลังจากที่ เราได้รับข้อมูลจาก
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเจริญก้าวหน้าค่ะ
ผู้กำกับ ทางตำรวจเอง ก็กำลังตามสืบคดีอยู่คดีหนึ่งซึ่งมีให้สงสัยได้ว่า คุณนายพิปัก
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะขอบคุณนะคะ
เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เรื่องการค้าอาวุธเถื่อน
ขอบคุณสำหรับหนึ่งพันสามร้อย
แล้วก็เหตุคดีฆาตกรรมทั้งหมด
ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่นั้นมา เราจึงเริ่มจับตาดูแล
ซึ่งทางเราเนี่ยมั่นใจ ว่าคุณเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นายพิปัก ใช้ตำแหน่งหน้าที่
อุ้ยพ่อกินข้าวจะหมดชามแล
ชื่อเสียงขอ้งคุณ
วเก่งจังเล
และคุณเฉิดโฉม
ย
บังหน้าเอาไว้
พ่อกินข้าวจะหมดชามแล้วค่ะ
เพื่อไม่ให้มีใครสงสัย ผมเข้าใจดี ว่าคุณลำบากใจคุณรุต นี่ก็งาน นั่นก็พ่อของคุณ ทางเราเนี่ยอยากให้คุณร่วมมือกับเรา ในการตามหาตัวจันเจ้าให้เจอ
ตามหาจันเจ้าเหรอครับ
ใช่ จันเจ้ามีข้อมูลสำคัญ ที่ผม จะเอาผิดพ่อของคุณได้
ผู้กำกับจะให้ผมล่อจันเจ้าออกมา เปล่าประโยชน์ครับจันเจ้าไม่ยอมออกมาเจอผม
ไม่ใช่คุณ แต่เป็นเสาใหญ่
กี้ ที่มีเรื่องรบกวนหน่อย แล้วเรื่องที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือ
อุ้ยพ่อกินข้าวอิ่มแล้ว เก่งจังเลย
เราแค่หาตัวคุณรุจให้เจอ
เพราะพ่อมีกำลังใจมา
แล้วก็เกลี้ยกล่อมให้คุณรุจเอาข้อมูลให้กับเรา
<laughs>
ผมรู้ครับนายเพราะพวกมันอยู่ที่ไหน
มีกำลังใจ ก็คือ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะคะ
รอนี่แหละไป
พูดด้วยจากใจผมนะ
ขอบคุณ สองพันหนึ่งร้อย ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ออฟท่องโลก สวัสดีจ้า ทานข้าวยังคะ ทานข้าวกันหรือยังคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการกดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญหัวใจส้มนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำยาสีฟันซิสเทมมา
คุณตากินข้าวอิ่มแล้วหมดชามเลย
สุดเพราะฟันแท้เรามีแค่ชุดเดียว ดีจริง
คุณยายเข้าห้องไปแล้ว คุณยายทานอิ่มก่อน
มากกว่าที่คุณคิด มีตัวยาอะเซทิลซิสเทอีน หกร้อย มิลลิกรัมละลายเสมหะอย่างมี
อืม
หืม
ประสิทธิภาพใช้แงะหล่อผลิตจากเยอรมนี
ยัง ใหม่โรทูคิส พี ดี ไอ เอ็น Shot ช่วยฟื้นบำรุงผิว รู้สึก face contour และผิวดูกระชับริ้วรอยลึกรอยตีนกา และถุงใต้ตาดูลดลงในหนึ่งสัปดาห์ ใหม่โรทูคิสเซรั่มซักช็อตหน้าตาคอ ช่วยให้ผิวยกกระชับในหนึ่งสัปดาห์
น้ำส้มสายผสมสมุนไพรหนึ่งขวดละสามสิบแปดบาทถึงสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ชิวชิวี่เซเว่นชิวี่เยลลี่ อร่อยสดชื่นศูนย์แคลอรี่ มีวิตามินซีกินเลย กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ ต้อง L'Oreal Paris ยู วี Defender Invisible Fluid บางเบา ยี่สิบ เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ ยู วี Defender Invisible Fluid ใหม่แกะซองลองเลย เราคู่ควร
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช้ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จด